นึงให้เขาดูฮะเม็ดที่จะใส่ในมือผม แล้วก็มาวางบนมือผมฮะ
ซ้ายขวา
ข้างไหนก็ได้ครับ อีกสองอันที่กำไว้ในมือฮะอย่าให้ผมเห็นครับ อีกสองอันกำไว้ในมืออย่าให้ผมเห็นนะ พี่เปรมศักดิ์อยู่ในมือทั้งสองอันนะป่ะฮะข้างเดียวกันเลยใช่ไหมฮะ เอาเรามาไอ้นี่กันดีกว่า นะฮะ ในเนี้ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ย มีสีแดงอยู่ ถูกไหมครับ ใช่ไหมฮะ อย่างน้อยที่สุดเนี่ย มีสีน้ำเงินอยู่ ถูกไหมครับ ใช่ไหมครับเพราะสีเหลืองมันอยู่นี่เอาลองดูใหม่ฮะลองดูใหม่ โอเคครับ ทำไมผมถึงรู้ ไอ้ ลูกปัดอันนี้เนี่ยมันส่งกระแสจิตได้ฮะ ถ้าเรารับกระแสจิตจากมันได้เราก็จะรู้ว่ามันบอกเราว่าอะไรมันตอนนี้มันบอกผมแล้วมันบอกผมเป็นสี ได้กับนี่เดี๋ยวผมหันใหม่พี่เปรมศักดิ์เอาลูกปัดเนี่ยนะวางบนมือแต่ละข้างแล้วกำดูจะรู้สึกแตกต่างกันมันจะส่งกระแสแตกต่างกันทำเสร็จแล้วบอกด้วยครับ นะฮะ สองมือนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ย นะฮะมีสีเหลืองอยู่ ใช่ไหมครับ นะฮะ และ สีน้ำเงินอยู่ตรงนี้ อีกรอบไหมฮะ อีกรอบไหมครับ โอเค รู้สึกถึงความแตกต่างกันไหมฮะ ของสองมือรู้สึกไหมฮะ รู้สึกไหมครับ รู้สึกไหมฮะ ไม่รู้สึกอะไรเลย อันนี้เนี่ยง่ายๆเลยอันนี้เนี่ยอันเดิม ที่เอามาให้เมื่อกี้นี้ ใช่ไหมครับคือสีน้ำเงิน <laughs> ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณตอนนี้ก็ รู้แล้วฮะ มีอยู่สามสีเลยอยู่ในมือ <laughs> คุณเศรษฐวัฒน์ลองดูสิครับ